ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันเสาร์ วันที่ สิบเอ็ด เดือนที่ สิบ ในหัวข้อเรื่อง ทุกสิ่งอยู่ในพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ข้อที่สอง ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมายังพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ และจะยกย่องพระนามของพระองค์ เนื่องด้วยความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์ของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระนาม และพระดำรัสของพระองค์ เหนือสิ่งสารพัด พี่น้องคะ คริสเตียนบางคนอธิษฐานโดยใช้พระนามต่างๆ เช่น เยโฮวาห์ยิเร เยโฮวาห์ราฟา และอื่นๆ โดยอ้างอิงจากการเปิดเผยพระนามของพระเจ้าต่างๆ ที่พวกเขาได้เรียนรู้จากพันธสัญญาเดิม อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ ต้องตระหนักว่า ฤทธิอำนาจ พระสิริ และสิทธิอำนาจทั้งหมด ที่พระนามเหล่านั้นในพันธสัญญาเดิมแสดงถึงนั้น ปรากฏชัดอยู่ในพระเยซูอย่างครบถ้วน ถ้าคุณรู้จักพระเยซู คุณก็ไม่ต้องการพระนามอื่นๆเหล่านั้นอีก ความเป็นพระเจ้าทั้งหมดสถิตอยู่ในพระเยซูอย่างสมบูรณ์และถาวร พระวิญญาณผ่านทางอัครทูตเปาโลได้เปิดเผยสิ่งนี้ ไว้ในโคโลสีบทที่สองข้อที่เก้าว่า เพราะว่าความเป็นพระเจ้าที่ครบบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงอยู่ในพระกายของพระองค์ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งและข้อที่สิบสี่ กล่าวว่า ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระคำที่มีชีวิต และในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้น เราได้อ่านว่า พระเจ้าได้ทรงยกย่องพระคำของพระองค์ เหนือการเปิดเผยพระนามของพระองค์ทั้งหมด และพระคำนั้นคือพระเยซู คุณไม่จำเป็นต้องเรียกหาพระเยโฮวาห์ยีเรห์เพื่อการจัดเตรียม พระเยซูทรงเป็นผู้จัดเตรียมให้คุณ พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวม และทำให้พระนามเหล่านั้นสำเร็จทั้งหมด พี่น้องคะ ดังนั้นจงรู้จักพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่า ค้นดูพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เป็นพยานถึงเรา ยอห์นบทที่ห้าข้อที่สามสิบเก้า เมื่อคุณรู้จักพระองค์ คุณก็รู้จักพระเจ้า คุณได้พบทุกสิ่ง เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ชีวิตนิรันดร์ สุขภาพของพระเจ้า การรักษา ความเจริญรุ่งเรือง สันติสุข ความชอบธรรม สติปัญญา พละกำลัง ทุกสิ่งอยู่ในพระองค์ ขอพระสิริจงมีแด่พระนามของพระองค์ตลอดไป ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการเปิดเผยพระสิริของพระองค์ ในพระเยซูคริสต์ พระเยซูทรงเป็นทุกสิ่งสำหรับข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นชีวิตของข้าพระองค์ ความชอบธรรมของข้าพระองค์ สันติสุขของข้าพระองค์ สุขภาพของข้าพระองค์ และผู้จัดเตรียมของข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ในความบริบูรณ์ของพระองค์ ในพระพรของพระองค์ และในอาณาจักรของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระคำที่มีชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องเรียกหาพระเยโฮวาราฟา เพื่อรับการรักษา เพราะพระเยซูทรงเป็นผู้รักษาของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเรียกหาพระเยโฮวายีเร เพื่อได้รับการจัดเตรียม เพราะพระเยซูทรงเป็นผู้จัดเตรียมให้กับคุณ พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวม และทำให้พระนามเหล่านั้นสำเร็จทั้งหมดค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์